สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดล่วงหน้า รายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาเดิมครับบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยไทยเจ็ดสีครับสี่คู่ในรายการวันอาทิตย์นี้ครับคู่มวยถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีทั้งสี่คู่นะครับคู่มวยเนี่ยถือว่า น่าติดตามมากๆครับโดยเฉพาะคู่เอกเป็นการชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของเวทีมวยไทยเจ็ดสีครับ ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับสี่คู่ว่ามีใครกันบ้างครับคู่แรกครับฟิวพดุงชัยมวยไทยครับพบกับเจ้าตำนานสยามพุ่มพันธุ์ม่วงครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งฟอร์มสดทั้งคู่นะครับ คู่ต่อมาครับปูตินสอเทียนโพพบกับไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เดิมทีปูตินจะเจอกับเจ้า เฟซบุ๊ก ฟาร์มสุกกระบือไทยนะครับแต่ว่า Facebook ได้ถอนไปนะครับก็เลยเอาเจ้าไทยแลนด์เนี่ยมาเสียบแทน ส่วนรองคู่เอกครับโปเยแอดสันป่าตองพบกับเจ้าหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ก็ตามที่บางท่านก็ถกเถียงกันอยู่ว่าโปเยแต่ต้องเจอกับเจ้าไม้สังคำนะครับก็ไม้สังคำนี่เห็นขึ้นรายการมาตั้งแต่ สี่ห้า วันที่แล้วแต่ว่าทางเพจของมวยไทยเกียรติเพชรเขาเพิ่งโพสต์เมื่อ สิบสี่ สิบห้า ชั่วโมงที่แล้วก็เป็นรายการอัปเดตล่าสุดก็คือเจ้าหยกคีรีนะครับก็ไม่ต้องถกเถียงกันแล้วคู่เอกประจำรายการครับเพชรสังวานสอสมานกาเมนครับพบกับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมครับคู่นี้ชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับเดิมทีแชมป์เส้นนี้น่าจะเป็นของเจ้าฉลามดำนายกเอท่าสาราไปแพ้น็อกที่ราชดำเนินก็แชมป์น่าจะหลุดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ในคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดก็ด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาครบวงจรนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไป ว่ากันที่คู่แรกประจำรายการนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้ครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยล่วงหน้าก็อาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับก็ต้องขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามแล้วก็บางท่านก็อาจจะสวนช่วงนี้ก็มีเข้าบ้างมีแพ้บ้างนะครับก็อยากจะชนะทุกคู่แหละแต่ก็มวยไทยครับหมัดมวยมันไม่มีอะไรแน่นอนถือว่าเอาข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่านแล้วกันนะครับ เปิดหัวด้วยฟิลพดุงชัยมวยไทยยิมครับพบกับเจ้าตำนานสยามพุ่มพันม่วงครับคู่นี้หนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดง ฟิลพดุงชัยมวยไทยครับหรือว่าสะหลวงเล็กพดุงชัยมวยไทยหรือว่าโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับมวยจากสุโขทัยซ้อมอยู่ที่พิษโลกที่พดุงชัยมวยไทยครับวัยสิบเจ็ดปีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเป็นประเภทฝีมือจัดเลยตัวเนี้ยความเป็นมวยเชิงชกดีครับมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธนี่หลากหลายครบเครื่องคล่องเลย ชนะเพชรสุวรรณสิทธิ์ออสพิบูลที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนเพชรสิงขรสอสมานกาเมนที่ช่องเจ็ดวันนั้นเพชรสิงขรก็มีปัญหาเรื่องน้ำหนักครับแล้วก็ไม่มีแรงนะครับโดนเจ้าฟิลในเตะถือว่าอยู่เลยนะ แล้วก็ล่าสุดมาชนะน็อกยกที่ห้าสุกหน้าพยัคฆ์เมืองชนที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับตำนานสยามพุ่มพันม่วงหรือว่าออุดรหรือว่าเพชรสี่หมื่นหรือว่าเจ้าเพชรกลางวัง คงสวัสดิ์มวยไทยครับมวยจากนครศรีซ้อมเพชรสี่หมื่นที่นครศรีอายุสิบห้าปีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับพื้นเพเนี่ยเป็นมวยเข่าครับประเภทเข่าล้วนๆเลยเดินขวางเดินเสียบเดินแทงประเภททะลุดุดันครับแข็งแกร่งแข็งแรงมากชนะยกที่สองยอดบัวงามมอธันวาสินที่อ้อมน้อยครับชนะเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชนะคะแนนเจ้าเพชรออนไลน์รถสวยจ่าเจตที่เวทีมวยตะวันนาครับสี่กรกฎาคมที่ผ่านมาต่อยไว้หนึ่งร้อยสี่ปอนด์คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์ ฟิลเนี่ยถือว่าเป็น weight น่าจะเต็มกว่านะเพราะว่าฟิลล่าสุดต่อยหนึ่งร้อยเจ็ดก่อนหน้าก็ต่อย หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสอง เพราะว่าเพชรสิงขรทำน้ำหนักไม่ได้ ตำนานสยามล่าสุดต่อยหนึ่งร้อยสี่ก่อนหน้าต่อยหนึ่งร้อยสามก่อนหน้าต่อยหนึ่งร้อยสองถือว่าน้ำหนักนี้ฟิลเนี่ยจะเต็ม weight กว่าส่วนเจ้าตำนานสยามน่าจะปล่อยขึ้นมา คู่นี้ฝีมือความเป็นมวยเชิงชกอยู่ที่ทางด้านฟิลส่วนตำนานสยามเข่าในเหนียวหนึบโดยเฉพาะลูกขวางลูกดุดันเนี่ยดีมากคู่นี้สดเจอสดถือว่าเป็นดาวรุ่งฟอร์มสดทั้งคู่ชอบทรงไหนครับฝีมือจัดจ้านอยู่ที่ทางด้านเจ้าฟิลส่วนตำนานสยามตัวนี้ก็จะได้เรื่องหน้าเสือบรรยากาศแล้วก็ลูกแข็งแรงลูกทะลุดุดันครับคู่นี้ เปรียบเทียบกันไปแล้วครับต้นๆเนี่ยผมชอบที่เจ้าฟิลพดุงชัยมวยไทยนะหรือว่าเจ้าสะหลวงเล็กพดุงชัยมวยไทยครับผมมองว่าต้นๆเห็นตัวก่อนนะ การผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยถ้าดูกันลึกๆแล้วเนี่ยเจ้าฟิลเนี่ยผมมองว่าผ่านมวยถือว่าตัวดีๆเนี่ยมาค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะ ช่วงหลังๆนี่ก็เจอแต่ของแข็งๆทั้งนั้นเลยส่วนตำนานสยามพุ่มพันม่วงก็ต่อยพวกมนพระการมนพระมนพระการนะไม่ใช่มนพระรามนะมนพระการสิเพชรจตุกันแต่ว่าแพ้นะเจอมวยประเภทฝีมือจัดๆเนี่ยก็ไปไม่ค่อยเป็นเหมือนกันแต่ถ้าเจอมวยประเภทเข่ามวยบู๊ชนบู๊เนี่ยทรงสไตล์พวกเหนือพยัคฆ์อย่างเงี้ยเข่าชนเข่าอย่างเงี้ยก็กินเจ้าตำนานสยามยากเพราะว่าตำนานสยามตัวนี้เป็นเพศหัวใจดีคู่นี้ทางมวยทรงมวยผมมองว่ากินเจ้าฟิวยากต้นๆน่าจะไปก่อนหลายกิโลอ่ะถ้าแพ้ก็แพ้หมดแรงแพ้พลิกแพ้ยุบย่นท้ายๆแต่ว่าความคุ้นชินบรรยากาศช่องเจ็ดสีในเจ้าฟิวจะดีกว่าเพราะว่าเจ้าฟิวตัวนี้น่าจะต่อยหลังคู่เอกช่องเจ็ดสีเป็นประจำนะก็ต่อยพวกเพชรสิงขอนวันนั้นก็ต่อยคู่แรกช่องเจ็ดสีนะสมัยก่อนก็ต่อยออก หลังตู้หลังถ่ายทอดสดคู่นี้ไปที่ฟิวครับต้นๆยังไงก็เห็นตัวก่อน คู่ต่อมาครับปูตินสวนน้ำทานชิลีหรือว่าสอเทียนโพพบกับไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์คู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ ปูตินสวนน้ำทานชิลีครับเดิมทีมีรายการขึ้นกับเจ้า เฟซบุ๊กฟาร์มสุขกระบือไทยเดิมทีจะมาล้างตากันอีกครั้งนะครับแต่ว่า Facebook เนี่ยถอนออกไปนะครับก็น่าเสียดายมากนะมวยคู่นี้ก็ถือว่าจัดทีไรก็สนุกตลอด ปูตินครับมวยกระบี่ซ้อมสอเทียนโพสิบห้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเป็นมวยเข่าเล่นฝีมือได้หมัดศอกคมอันตราย สามไฟหลังสุดเสมอ เฟซบุ๊ก ฟาร์มสุขกระบือไทยที่ช่องเจ็ดสีแพ้ เฟซบุ๊ก ฟาร์มสุขกระบือไทยที่ช่องเจ็ดล่าสุดชนะเพชรเตชินบางแสนไฟขับที่ราชดำเนินสิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา ไฟล่าสุดต่อยดีมากๆคือต้อง เขาเรียกว่าต้องให้เครดิตน้องเขาเลยอะปูตินไฟล่าสุดต่อยกับเพชรเตชินเนี่ยดีมากวันนั้นเนี่ยผมอยู่ตรงข้ามเจ้าปูตินนะแต่ว่าขึ้นมาเนี่ยโอ้โห เก๋ามากเลยปูตินต่อยดีมากเพชรเตชินที่ว่าสดๆที่ว่าเก๋าๆเนี่ยวันนั้นต่อยในถิ่นในบ้านของเพชรเตชินด้วยโอ้โหวันนั้นปูตินก็ยังล่อแบบกาดลอยท้ายๆเลยอะ ผู้ชกเป็นเจ้าไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ไทยแลนด์เล็กเจริญเมืองมวยไทยครับมวยจากสุรินทร์ซ้อมอยู่ที่สอรุ่งศักดิ์แถวกรุงเทพมหานครเขตพระรามสองนะครับ สิบเก้าปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือเข่านอกได้ในดีต้นๆเนี่ยหมัดศอกลุ้นได้เลยนะกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยดูดีกว่าครับชานอกยกสามชายใหญ่วอสุขสันต์ที่ราชดำเนินชานอกยกสองเมืองช้างสเดชพันธ์ที่อ้อมน้อยล่าสุดชนะคะแนนก้องมีชัยวอปานิมิตที่ราชดำเนินครับสองพฤศจิกายนปีหกแปดล่าสุดน่าจะต่อยสามยกนะครับเพราะว่า ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ไว้อะไรนะครับก็จัดอยู่ที่เวทีมวยราชดำเนินต่อยคู่เอกด้วยนะ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยอยู่ที่เจ้าไทยแลนด์นะครับส่วนเจ้าปูตินจะได้เรื่องอ่าสภาพร่างกายแต่ว่าสดเนี่ยช่วงหลังๆนี้ไทยแลนด์ตัวนี้ก็สดเหมือนกัน ต้นๆเนี่ยยังไงไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ก็ต้องลุ้นก่อนแหละหมัดซ้ายศอกซ้ายอันตรายกว่า วงในก็ต้องดูว่าจะต้านปูตินอยู่หรือเปล่าแต่ว่าของเดิมๆไทยแลนด์ตัวนี้เขาไม่ค่อยแพ้มวยเข่านะของเดิมๆตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันแต่ว่าช่วงหลังการยืนระยะเรื่องสภาพร่างกายก็ส่วนมากก็ชนะน็อกยกสามชนะน็อกยกสองล่าสุดก็ชกแค่สามยกอ่ะการยืนระยะอาจจะเป็นรองเจ้าปูตินนิดนึงแต่ผมชอบที่ไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์นะยังชอบในเรื่องของกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยครับผมมองว่าไทยแลนด์เนี่ยดีกว่าแล้วก็ต้นๆเนี่ยความเป็นมวยลูกหนักลูกแรงเนี่ยถือว่าหนักแรงกว่านะครับจะชนะตรงนั้นจะปูตินสวนน้ำทานคีรีนะครับ ส่วนรองคู่เอกครับโปเยสันป่าตองพบกับเจ้าโยคิรีเทียนมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนโปเยสันป่าตองวอสันใต้ตัวเดียวกันจากเชียงใหม่ซ้อมวอสันใต้ที่เชียงใหม่ ยี่สิบหกปีครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักแทงเหลี่ยมเชิงชกฉลาดจุกจิกชกยาก ชนะสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่ช่องเจ็ดสีครับวันนั้นเนี่ยมาเข้าเวรแทนเจ้า อ่าน่าจะมาเข้าเวรแทนแล้วก็ได้นับ น่าจะได้นับช่วงยกห้านะแล้วก็มาชนะราชเดชเทียนมวยไทยที่ช่องเจ็ดเสมอเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ วอเตอร์อุบลที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา ไฟล่าสุดต่อยดีมากวันนั้นผมอยู่เพชรสยามนะหมดห้ายกเพชรสยามเป็นต่อ ห้าหนึ่ง แต่ว่ากรรมการให้เสมออาวุธมวยเนี่ยถ้าดูกันตามตรงถ้าดูกันเป็นกลางเนี่ยผมอยู่เพชรสยามผมยังมองว่าโอ้โหน่าแพ้เจ้าโปเยนะเพราะนั้นโปเยก็ต่อยดีอ่ะคือว่า top form เลย คู่ชกครับ หยกคีรีเทียนมวยไทยสอเพชรจำหลัดจากสุรินทร์ซ้อมเทียนมวยไทยยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเป็นมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงต้นๆคุมสองยกดึงสองยกไม่ออกอาวุธรอเร่ง สามสี่ อย่างเดียวเร่งผ่านก็กินเร่งไม่ผ่านก็ตัวใครตัวมันตามสไตล์นั้นครับช่วงนี้ก็ดีวันดีคืนครับเจ้าหยกคีรีชนะ เพชรฤทธิ์พีเคสัญชัยมวยไทยยิมที่ช่องเจ็ดแพ้เด่นศรีนายกทิตพงศ์ครับที่ช่องเจ็ดสีล่าสุดเสมออรชัยกีฬาสปอร์ตที่ช่องเจ็ดสีสิบสองตุลาคมที่ผ่านมาไฟล่าสุดน่าจะไปแทนเจ้า ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มนะถ้าผมจำไม่ผิดวันนั้นเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องน้ำหนักลดน้ำหนักเยอะมาเกินสามปอนด์กว่านะถ้าผมจำไม่ผิดใครๆก็มองว่าไม่มีสภาพโอ้โหขึ้นไปแล้ววันนั้นเนี่ยอยากกับพระเอกเลย บทห้ายกเป็นต่อยี่สิบเอ็ดครับเจ้าหยกคีรีกรรมการชูเสมองงกันทั้งสนามอ่ะโอ้โหถือว่าเหลือเชื่อเหมือนกันแต่ถ้าดูอาวุธมวยทรงมวยไม่ห่างนะวันนั้นเนี่ยอาวุธมวยไม่ห่างดูถ้าดูอาวุธโดยรวมวันนั้นก็อัตชัยก็ถามว่าเป็นรองไหมก็เป็นรองแต่ว่าไม่มากครับแต่ว่าราคาบรรยากาศวันนั้นเนี่ยยกห้าเนี่ยบรรยากาศมันไหลมาที่เจ้าหยกคีรีหมดแล้วสภาพแวดล้อมคือองค์ประกอบโดยรวมวันนั้นคือชูหยกคีรีได้เลยอ่ะแต่ก็ยังว่าครับยี่สิบเอ็ดก็ไม่มีประโยชน์ครับกรรมการชูเสมอก็วันนั้นผมก็รอดตายนะเพราะว่าผมอยู่เจ้าอัตชัย คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับล่าสุดเสมอมาด้วยกันทั้งคู่แล้วก็เป็นการเสมอแบบน่าชนะด้วยกันทั้งคู่เลย ฝีมือเชิงชกตีนอกอยู่ที่ทางด้านเจ้าโปเยแอดสันป่าตองส่วนเข่าในอยู่ที่ทางด้านเจ้าหยกคีรีเทียนมวยไทย คู่นี้ถ้าดูฟอร์มหลังเคยเจออัตชัยมาด้วยกันทั้งคู่นะโปเยน่าจะเคยชนะอัตชัยมาหนึ่งครั้งนะต่อยห้ายกส่วนวันลุมพินีน่าจะเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งผมจำไม่ได้ว่าใครชนะแต่ว่าเคยชกกันที่ช่องเจ็ดสีเนี่ยต่อยกับเจ้าอัตชัยเคยชนะอัตชัยมาส่วนเจ้าหยกคีรีเนี่ยเคยเสมออัตชัยมาคู่นี้หลังๆเนี่ยโปเยเจอแต่มวยฝีมือนะราชเดชอย่างเงี้ยสิงห์ดำอย่างเงี้ยส่วนมากก็เจอแต่มวยฝีมือตั้งรับจับทาง พวก อัตชัยส่วนหยกคีรีล่าสุดเจอแต่มวยบู๊เจอแต่มวยเข่า มวยฝีมือทรงนี้ก็พวกฉลามดำอย่างเงี้ยก็เคยแพ้ฉลามดำมาสอง มาไฟหนึ่งชนะฉลามดำมาไฟหนึ่ง คู่นี้ลูกแข็งแรงลูกทะลุดุดันอยู่ที่ทางด้านเจ้าหยกคีรีแต่ว่าเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เนี่ยเวทนี้จะเสียเปรียบเจ้าโปเยหน่อยแต่ผมว่าเวทนี้เนี่ยหยกคีรีไม่น่าจะมีปัญหาหรอกเพราะว่าไฟล่าสุดเขาต่อยกับว่าอัตชัยเนี่ยวันนั้นนี่มาแทนน้ำหนักก็มีปัญหาแต่ว่าก่อนหน้าน้องเขาต่อยแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแต่ก็ยังมาเกินอยู่ประมาณปอนด์กว่าตลอดเลยวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองผมมองว่าน้ำหนักน่าจะสบายๆเลยนะเจ้าหยกคีรี โอ้ไฟล่าสุดก็ต่อยดีมากโปเยวันนี้ได้เปรียบเรื่องหน้าเสือได้เปรียบเรื่องบรรยากาศตัวเงินสภาพแวดล้อม ไฟล่าสุดหมดห้ายกเป็นรอง ห้าหนึ่ง อาวุธมวยดูได้เปรียบนะวันนั้นเนี่ยอาวุธมวยดูได้เปรียบแต่ว่าบรรยากาศสภาพแวดล้อมวันนั้นก็เพชรสยามเขาดีกว่า ก็เสมอไป คู่นี้ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่ โยคิรีทีเอ็นมวยไทยครับวันนี้จะชนะเจ้าโปเยแอสสันป่าตอง ล่าสุดเนี่ยโอ้โหถือว่าแบบ มวยเป็นต่อเยอะมากอะกรรมการยังไม่ให้ผ่านวันนี้เนี่ยถ้าคู่ขี้สูสีผมมองว่ากรรมการใช้นี่แน่นอน คือถ้าเทียบกันมวยฝีมือเนี่ยไฟล่าสุดเจอกับเจ้าอัตชัยเนี่ย หยกคีรีเนี่ยโอ้โหถือว่าบังแข้งอยู่หมดเลยนะ พอเดินเข้าจับในนี่ถือว่าแข็งแรงมากๆโปเยตัวนี้ฝีมือดีความเป็นมวยดีล่าสุดเจอกับเจ้าเพชรสยามเนี่ยมานิ่งมากๆคือมาแบบ top form อ่ะอย่างที่ผมบอกคือต่อยดีทั้งคู่แหละคู่นี้เบียดคู่ขี้สูสีแต่ผมยังชอบไปที่เจ้าหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยผมชอบไปที่เรื่องสภาพร่างกายชอบไปที่การยืนระยะแรงปลายผมมองว่าหยกคีรีเนี่ยมั่นคงมาตรฐานกว่าต้นๆคู่ขี้สูสีกินกันไม่ลงหรอกแต่ว่าเบียดเสียดสีมากยกเนี่ยผมมองว่าหยกคีรีดีกว่านะครับ ส่วนคู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการคู่นี้ก็ไฮไลท์เลยประเภทบ้าดีเดือดด้วยกันทั้งคู่ครับ เพชรสังวานสอสมานกาเมนพบกับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เป็นการชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีมวยไทยเจ็ดสีครับก็เดิมทีแชมป์เป็นของฉลามดำนะถ้าผมจำไม่ผิดฉลามดำน่าจะไปแพ้น็อกที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส มานะต่อยกับมวยของอ่าเสี่ยโบ๊ทอ่ะ ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงครับเพชรสังวานสอสมานกาเมนตรงโตยปอพีรพัฒน์มวยตัวนี้ก็มวยบุรีรัมย์ซ้อมสอสมานกาเมน แต่ว่าช่วงนี้พอขึ้นรายการเนี่ยน้องก็จะมาซ้อม พี เค ตลอดเลยนะไฟนี้ก็ น่าจะมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค หรือเปล่าเดี๋ยวก่อนชั่งก่อนชกเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้อีกรอบนะครับก็เอาตามข้อมูลล่าสุดแล้วกันว่ามาอยู่ พี เค นะครับเพราะว่าไฟล่าสุดต่อยกับเจ้าเด่นเนี่ยมาซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค นะครับ ยี่สิบสองปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรครับเป็นมวยขวาประเภทบู๊เชิงไม่สนชนลูกเดียวความเป็นมวยไม่ต้องพูดถึงไม่มีหรอกมีแต่ลูกบ้าลูกบู๊ครับคือคู่ชกเนี่ยถ้าใครปอดเล็กหรือว่าใครใจน้อยเนี่ยโอ้โหถือว่ายุบย่นเนี่ยแพ้ได้เลยนะแต่ถ้าใครเนี่ยยืนระยะดีๆอาวุธดีๆก็ถือว่าตั้งโต้สู้ได้สบายแต่ถ้าจะมา ต่อยทรงตั้งรับจับทางเล่นฝีมือดักเตะดักแทงเนี่ยโอ้โหเพชรสังวานตัวนี้เดินอัดเดินบู๊เดินบ้าคือออกได้ทุกหน้าอาวุธมวยเนี่ยมั่วมากแต่ว่าหนักแรงทุกลูกแล้วก็หัวจิตหัวใจเนี่ยเกินร้อยเลยเพชรสังวานตัวนี้ แพ้ไม้ทางคำสอยิ่งเจริญการช่างที่วันลุมพินีครับชนะราชเดชเทียนมวยไทยที่ราชดำเนินชนะเด่นศิษย์นายกทิตพงศ์ที่ช่องเจ็ด ยี่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมาผมอยู่เด่นนะวันนั้นเนี่ย โอ้มวยเนี่ยผมดูว่าเด่นกินหมดทุกอย่างแล้วนะแต่ก็ยังว่าครับวันนั้นต้านความบ้าไม่อยู่ก็พลิกแพ้แบบราคาค่อนข้างแพงครับ คู่ชกครับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยครับมวยจากฝรั่งเศส ซ้อมอยู่ที่เพชรมวยไทยที่หัวหินสิบเก้าปีครับหนึ่งร้อย หกสิบเก้าเซนติเมตรเป็นมวยเข่าหมัดศอกคมอันตรายจุดเด่นก็คือลูกแข็งแรงช่วงหลังฟอร์มสดมากคู่นี้เนี่ยโอ้โหน่าจะแลกกันมันน่ะ ชนะยกสองอันโตนิโอปิอานานที่วันลุมพินีครับชนะยกหนึ่งฮารุยุกิทานิสึนักชกชาวญี่ปุ่นที่วันลุมพินีครับชนะดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งที่ช่องเจ็ดสีเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับโอ้โหถือว่าน่าดูมากคู่นี้น่าจะแลกกันมันนะถ้าต่อยวันลุมพินีเนี่ยน่าจะมีโบนัสคู่เลยผมว่า คู่นี้ถือว่ารักพี่เสียดายน้องเลยเพชรสังวานล่าสุดก็ต่อยดีเหลือเกินเพราะว่าหัวจิตหัวใจดีวันนั้นก็เอาซะเจ้าเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์เนี่ยเมา ยกสามเนี่ยเมาไปเมามาเลยส่วนเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยไฟล่าสุดต่อยกับดินเนื้อทองต้นๆเหมือนจะความเป็นมวยอาจจะเป็นรองแต่ว่าพอเดินอัดเดินชันเข้าไปหมัดศอกเนี่ยถือว่าลุ้นได้ดินเนื้อทองน่าจะแตกแล้วนะไฟไฟที่เจอกับเจ้าเพชรหนึ่งโอ้โหคู่นี้ถือว่าเดือดมากๆอยู่ที่สภาพร่างกายอยู่ที่แรงปลายเลยใครจะยุบใครจะแผ่ว เพชรหนึ่งตัวนี้ก็ถึงแม้จะไปต่อยสามยกถึงแม้จะไปต่อยวันลุมพินีมากี่ไฟก็ตามกลับมาต่อยห้ายกห้ายกก็ไม่มีหมดเหมือนเดิมอ่ะน้องเขาเดินเร่งห้ายกตลอดส่วนเพชรสังวานตัวนี้ก็ประเภทเดินอัดเดินชนห้ายกเหมือนกันนะโอ้คู่นี้คู่คี่มากๆแต่ผมยังชอบไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนะผมชอบไปที่ลูกแข็งแรงแล้วก็ เขาเรียกว่าดูยังยังมีความเป็นมวยกว่านิดๆอ่ะส่วนเพชรสังวานตัวนี้เขาจะบู๊จะมั่วนิดนึงการออกอาวุธเนี่ยผมมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทีวันนี้ถือว่าเพชรหนึ่งตัวนี้ดูดีกว่าแล้วก็เนื้อตัว ดูจากทรงรูปร่างเนี่ยกล้ามเนื้อกล้ามท้องคือ เจ้าเพชรหนึ่งเนี่ยผมมองว่าเพชรหนึ่งเนื้อตัวเนี่ยเขาจะเป็นทรงออกใหญ่ๆกว่าส่วนเพชรสังวานเนี่ยจะบางๆหน่อยคู่นี้ก็คู่ขี้ครับรักพี่เสียดายน้องแต่ผมยังชอบที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนะจะชนะเจ้าเพชรสังวานสอสมานกาเมน ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปว่ารักมวยชอบสี่คู่ในรายการนะครับส่วนสามดาวแล้วก็ห้าดาวรอหลังวันช่างวันชกกันอีกทีคู่แรกชอบที่ฟิลพดุงชัยมวยไทยยิมคู่ที่สองชอบไปที่เจ้าไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์คู่สามรองคู่เอกครับชอบหยกคีรีเทียนมวยไทยส่วนคู่เอกประจำรายการครับชอบไปที่เจ้าเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันหมดไปเท่านี้ขอบพระคุณครับ